สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็มีคติธรรมเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับว่า ศัตรูที่ร้ายกาจและที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือศัตรูของใจเราเองนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดมาในโลกนี้ที่ในด้านไม่ดีด้านสงคราม การแข่งแย่งกันฆ่าฟันกัน ก็เพราะว่าศัตรูในใจนั้นมันยิ่งใหญ่เกินที่จะหยุดยั้งได้ ถ้าศัตรูในใจนั้นสามารถที่เราสามารถที่จะหยุดยั้งได้ ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับผม ก็วันนี้จะมาพูดถึงสิ่งมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ในร้านพูนทรัพย์มงคลบูชาเท่ากับได้บุญ เพราะว่าทุกการบูชานะครับหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำบุญบำรุงพุทธศาสนา ทำบุญให้กับเด็กพิการผู้ยากไร้นะครับ แล้วก็เด็กกำพร้าเป็นต้นนะครับ ก็วันนี้เขาเรียกว่าไม่มีตำนานดีกว่า แต่ว่าเป็น เป็นสิ่งมงคลที่หลายท่านอาจจะรู้จักน้อยนะครับ เพราะว่าสิ่งมงคลที่พูดถึงนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกับเหล็กไหลนะครับ นั่นก็คือนี่ครับไหลพีหรือไหลน้ำพีนะครับซึ่งไหลพีก็จะอยู่ที่บ้านน้ำพีอุตรดิตถ์แหล่งของเหล็กน้ำพีนั่นเองนะครับนะเราพูดถึงอองค์ประกอบของไหลพีไหลพีเนี่ยก็เป็นธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้ดินพูดถึงก็เป็นพันปีนะครับนะเป็นพันปีที่อยู่ในก้อนหินนะเขาจะแฝงอยู่ในก้อนหิน ซึ่งชาวบ้านน่ะเขาจะเอาก้อนหินนั่นน่ะมาแล้วก็เอาไฟอ่ะเผาอุณหภูมิที่เป็นพันองศานะครับ ผมมาเห็นมาแล้วนะครับ ที่บ้านน้ำพีนะครับ นั่งเผาแล้วนะเผา จน ไหล พี้นั้นไหลออกจากก้อนหินมานะครับ แล้วก็เขาก็เอามาใส่แบบ หลังนั้นก็ใส่ตรงนั้นเลยนะครับ ไม่มีการ แต่งไม่มีการเจีย <laughs> นะครับ นะครับ นะ นะ ก็ ไหลพี้นะ จะเป็นแร่ เขาเรียกว่าแร่ซิลิก้านะ เซอร์แพนทีน แล้วก็เหล็ก ซึ่ง ซิลิก้านี่ก็จะเป็นแร่ที่เขาบอกว่าหายากมาก นะ ในประเทศไทยก็จะมีที่อุตรดิตถ์ที่เดียวนะครับ ที่ ที่พบเห็นมานะครับ หายากมาก แล้วก็มีอายุกว่าจะได้มาก็อายุเป็นพันปี โอ้โห เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าไม่ต้องปลุกเสกนะครับ เพราะว่าเขามีพุทธคุณในตัวอยู่แล้ว อายุ เป็นพันปีอย่างเงี้ยครับ นะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เป็นพันๆปีนะครับ นะ ตามข้อมูล ข้อมูลที่ผมดูมานะครับ ซึ่งไหลพีนะ กรรมวิธีก็จะ ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ส่วนมากแล้วไหลพีเนี่ย จะมีอยู่สามสีนะครับ ก็คือ น้ำเงิน น้ำเงินนะ น้ำเงิน อย่างเงี้ย เป็นสีน้ำเงินแบบ ฟ้าๆหน่อยนะครับ สองก็ สีเขียวนะ เขียวมรกต นะ เป็นสีเขียว อ่ะ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นสีเขียว ข้อสามก็คือ สีดำ นะครับ นี่ สีดำ หลักๆก็จะมีอยู่สามสี นะ ซึ่ง ซึ่งปกติหลักๆก็จะมีอยู่สามสีนะครับ แต่ นะ สีที่ หายาก ที่ร้านผมนะ มีอยู่ แต่เขาเอาไป แล้วนะครับ มีอีกสองสีที่หายากนะครับ สองสีนั้น ก็คือ ขาวใส นะครับ นี่ หนึ่งสีที่หายาก เขาบอกว่าหายากนะครับ เนี่ย นะ รุ่นไหล มหาไหล มหาลาภนะครับ แล้วอีกสีหนึ่ง ซึ่ง มีคนเอาไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น อีกสีหนึ่งก็จะเป็น สีน้ำผึ้ง จะเป็นสีออกน้ำผึ้ง นะครับ มีสองสีน้ำผึ้ง เขาเรียกว่าสีน้ำผึ้งทองทอง มีสองสีที่หายากคือสีขาวใสน้ำผึ้งนะครับ ของไหลพี นะ ปกติเขาจะมีแค่สามสี นะ ก็คือน้ำเงินดำ เขียว นะ นี่ครับ สวย มาก นะ นะครับ ก็ ผมไป ขอยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังปู่ที่ ปกป้องคุ้มครองนะครับไปขอท่านมาเพื่อเอามาบูชาที่ให้ทุกท่านได้บูชาที่ร้านนี้ ดังนั้นร้านผม ทุกสิ่ง ที่เอามาไว้ในร้านนี้ผม เดินทางไปขอด้วยตัวเอง นะครับแล้วก็พูดได้เต็มปากว่า ร้านผมเป็นที่รวบรวม สิ่งมงคล นะไม่ว่าจะ ไหลพีเหล็กน้ำพีเล่น้ำพี นะ ไม้พญางิ้วดำ นะ แก้วโป่งขาม แล้ว วันต่อไปจะพูดถึง ข้าวตอก ข้าวสาร พระร่วงเจ้าแห่งเมืองสุโขทัย นะครับแต่วันนี้พูดถึงไหลพีก่อนนะครับ สรรพคุณก็เออพุทธคุณนะอย่างที่บอกนะครับครอบคลุม นะครับ แต่ เด่น ค้าขาย นะครับเมตตามหานิยมปกป้องคุ้มครอง ทรัพย์ สิ่งมงคลที่อยู่ใต้ดินใต้บาดาลนั้นเขาก็จะมี ผู้ดูแลรักษาก็รู้นี่ครับว่าใต้บาดาลนั้นเป็นเป็นเป็นผู้ดูแลรักษาแล้วเป็นแบบไหนนะครับเป็น เขาเรียกว่าผู้ดูแลรักษานั้น ก็คือ องค์พญานาคต่างๆนะพูดอย่างนั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม เพราะสิ่งเหล่านี้ที่ขึ้นมาจากใต้ดินได้นั้น ทางชาวบ้านเขาก็ต้อง ไปขออนุญาตนะครับไม่ใช่ว่า จะเอาขึ้นกันมาแล้วก็เอามาทำกันนะครับเพราะว่าตามความเชื่อนี่คือถ้าใครไม่ไปขอเนี่ย นะเวลา ที่ เวลาที่ ทำ เวลาที่ ทำ นะเวลาที่เอาไฟ เป่าให้มันร้อนนะครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าจะไม่มาไหลออกมาเป็นเป็นเป็นแบบนี้นะครับจะไม่ไหลออกมาก็จะแตก นะเขาเรียกว่าแตกนะครับ ก็คือต้องขออนุญาต นะ เป็นสิ่งมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาก็ต้องขออนุญาตชาวบ้านนะครับ มีทั้งแหวน มีทั้งสร้อยคอ มีทั้ง ข้อมือนะครับ มีทั้งข้อมือแบบถัก แบบถัก สายถัก แล้วก็สร้อยแบบ สร้อยแบบห้อยคอ ถักห้อยคอนะครับ อันนี้ก็เป็นสร้อยข้อมือ นะครับ สร้อยข้อมือ นะ สร้อยข้อมือสวยๆนะ สร้อยข้อมือนะ แล้วก็มีตุ้มหูของผู้หญิง ตุ้มหูก็มีหลายแบบ ตุ้มหู ตุ้มหูก็มีหลายแบบนะครับ สวยนะครับ อันนี้ทำจากอลอยนะครับ เนี่ยอลอย เป็นอลอยนะครับ อลอยนะครับ อลอย ก็ถือว่า อ่า โอ้ อันนี้นะครับ อันนี้จะออกเป็น สีเอ่อ เขียวอ่อนๆสวยครับ สวย ไหลมหาโชคลาภ สวยงาม ไม่ใช่ผู้หญิงนะ <laughs> สวย นะ สวยงามนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้รู้จัก ไหลพีให้มากขึ้น ไหลพีก็เป็นตระกูลเดียวกับเหล็กไหลเหมือนกันนะครับผม จึงได้ชื่อว่า เป็นสิ่งมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณที่ไม่ต้องปลุกเสก แต่ ถ้าท่านได้นั้นได้สวดมนต์ภาวนารักษาศีล สิ่งมงคลอันนี้ก็จะอยู่กับท่าน เวลาท่านให้ ตัวเราให้ท่านก่อนนะครับ รักษาศีล สวดมนต์ภาวนาทำบุญ นะ เป็นคนดี แล้วสิ่งมงคล ท่านเหล่านี้เขาก็จะให้ตัวท่านเอง นะครับ ให้สิ่งมงคลก่อน ก่อนที่ท่านจะขอ นะครับผม สาธุ สาธุ สาธุ